I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and right on time. Oh, never in my life have I seen the sky light up like this. I'm far away from Earth and I wanna know if you exist. Mission control, do you read me? Send me my coordinates lately. Mission control, am I drifting?
สวัสดีครับทุกคนก็ตอนนี้อยู่กับผมชนัทนะครับจากเพจ CPix นะครับแล้วก็เราก็จะมาถ่ายรูปกันเหมือนเดิมนะกับรายการ TTL มองผ่านเลนส์นะครับตอนนี้เราอยู่กันร้านสีขาวๆข้างหลังนี้นะครับชื่อแปดสิบสอง Concept นะครับอยู่ใกล้ๆสุวรรณภูมิเลยนะถ่ายไปก็มีเครื่องบินลอยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็วันนี้เรานัดนางแบบเอาไว้นะครับซึ่งก็เป็นไม่ใช่ใครอื่นเนาะน้องเมย์นะครับช่างแต่งหน้าของเรานั่นเองนะก็เดี๋ยววันนี้นะครับน้องเมย์มาแล้วเราก็จะไปถ่ายรูปกันข้างในนะเดี๋ยวไว้เจอกัน ก็ก่อนจะไปรับชมกันก็ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับ แปดสิบสอง Concept Cafe นี้นะครับก็เป็นคาเฟ่มินิมอลสไตล์เกาหลีนะครับซึ่งตั้งอยู่ใกล้สุวรรณภูมินะครับ โทนสีก็เป็นขาวๆมีมุมถ่ายรูปเยอะแยะเลยสำหรับใครที่ชอบนั่งชิลๆถ่ายรูปสวยๆนะครับบอกเลยว่าคาเฟ่นี้ไม่ควรพลาด
Hey, check this out though.
พอน้องเมย์มาถึงนะครับอากาศข้างนอกร้อนๆเหนื่อยๆนะครับเราก็มาหาอะไรกินกันไปก่อน
I've been waiting patiently cause you my homie, bro, but
น้องเมย์เองก็เติมความหวานด้วยการสั่งเค้กแมคคาเดเมียนะครับรวมถึงโอริโอปั่นด้วยนะครับโอ้ยจะหวานกันไปถึงไหน
you've been ducking at the crib thinking that you safe, but little do you know I'm
และระหว่างที่น้องเมย์ทานเค้กอยู่นั้นเราก็ขอเก็บภาพเป็นที่ระลึกสักหน่อย
I'ma turn your little smile into a big old frown. Yeah. Cause evidently you don't wanna send a message now. And you holding to my money.
พอทานเสร็จนะครับเราก็ขอออกมาสำรวจร้านซะหน่อยว่ามีมุมไหนให้ถ่ายรูปได้บ้าง
Like I'm can to. It's a couple.
แล้วเราก็มาเริ่มต้นถ่ายกันที่ราวเหล็กอีกแล้วครับท่านผู้ชม
seventeen. Yeah.
เดินถัดมาอีกหน่อยก็จะเจอทางเดินสีขาวๆนะครับเวลาประมาณสี่โมงครึ่งนะครับแสงก็สาดลงมาตรงนี้พอดีได้ทั้งเส้นนำสายตาได้ทั้งแสงแบบนี้บอกได้เลยภาพสวยแน่นอน
Man, give me my money. Look. Day ten. At this point, I'ma have to just
ก็ยืนถ่ายกันไปแล้วนะครับก็ต้องบอกให้น้องเมย์ลองนั่งกับพื้นดูบ้างนะครับบอกเลยโดนแสงแบบเนี้ยช็อตอารมณ์ต้องมา
popped out the smoker as Tay Tay about how her day went. Hmm. Just know I've been plotting and I've been Waiting. Might hit you with the orange Bronco just like I'm Peyton.
เออนั่นคือที่บังแดดนี่ไม่ใช่ท่านะ บังจริง โอ้โห นี่หัวยิ่งยุ่งยิ่ง
Now I'm finna knock out your lights. Got you thinking shoulda never tweaked on me twice. And had you curving up that hill.
เนื่องจากว่าร้านตั้งอยู่ในที่โล่งๆนะครับ ไม่ใช่แค่แสงดีอย่างเดียวนะครับ ลมก็แรงด้วย ทำให้ผมพัดสลวยเลย ผมละชอบจริงๆ
Give me that money. Damn. Give me that. Give me that money. Give me that.
ลองขยับตำแหน่งยืนไปอีกหน่อยนะครับ ให้แสงส่องถึงนะครับ แล้วถ่ายย้อนแสงเราก็จะได้ริมไลท์ที่ผมสวยงามมากเลย
Give me that. Give me that money. Do y'all know somebody that owe y'all some money?
อีกจุดหนึ่งที่คนชอบมาถ่ายกันนะครับ ก็คือบันไดทางขึ้นไปดาดฟ้านะครับ ไหนลองขอแบบเผลอๆหน่อยสิครับน้องเมย์
Man, give me my money. Yeah.
สำหรับมุมนี้นะครับ ก็เป็นมุมที่ทำให้เห็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามของร้านนี้เขานะครับ มีเส้นสายที่สวยงามเลยทีเดียว
Give me my money. Give me my money. Came in seventeen. Give me
กว่าจะเดินขึ้นไปถึงดาดฟ้านะครับ เราก็แวะถ่ายรูปกันเพลินเลยทีเดียว คราวนี้พอมาถึงดาดฟ้านะครับ ลองมาดูซิว่าถ่ายรูปกับฟ้าสีฟ้าจะได้รูปออกมาเป็นยังไง
that bread. Give me, give me that bread. Give me.
เราก็ใช้สูตรเดิมนะครับ ถ้าอยากถ่ายฟ้าให้เป็นสีฟ้าก็ต้องหันหลังให้พระอาทิตย์ไว้ก่อน
유난히도 감
เพื่อนๆเห็นน้องเมย์ไหมล่ะครับ เราให้น้องเมย์ลงไปที่ชั้นลอย ส่วนเราเองก็ถ่ายจากดาดฟ้าลงไป
명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는
พอถ่ายบนดาดฟ้าเสร็จนะครับ ผมก็ตามลงมาที่ชั้นลอย ดูแล้วรอบๆนี้ก็น่าจะถ่ายรูปสวยเหมือนกัน
와인과 선물을 준비했겠지. 기뻐할 너를 상상
ตอนนี้ก็เวลาประมาณห้าโมงครึ่งได้แล้วนะครับ แดดที่ส่องมาหน้าร้านกำลังสวยเลย
추억만 하게
แล้วเราลองมาดูน้องเมย์ฉายาเธอมากับฝนคนนี้สิครับ นานๆได้ถ่ายรูปกับแดดดีๆแบบนี้สักที ดูเธอมีความสุขจริงๆ
난
แต่ถ่ายตามแสงนานๆ แบบก็แสบตาเหมือนกันนะครับ เราลองมาถ่ายย้อนแสงดูบ้าง
잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아.
ถ่ายโทนขาวๆมาเยอะแล้วนะครับ คราวนี้เราก็ลองมาถ่ายหน้าประตูโทนดำๆกันบ้าง ได้แสงที่สะท้อนกระจกออกมา ดูน่าค้นหาจริงๆ
과 다르게 너에게 상처 줬으니
พักจากการถ่าย outdoor ร้อนๆนะครับ เราก็หลบกันมาอยู่ในห้องแอร์นะครับ ด้านในเองก็ตกแต่งได้สวยงาม ถ่ายมุมไหนก็สวย
너와 나의 다른 생각이 결국엔 우리
ตรงนี้เป็นมุมบันไดที่ค่อนข้างมืดนะครับ เราจึงจัดไฟเป็น แอล อี ดี สองดวง ดวงหนึ่งเปิดหน้าเอาไว้ ส่วนอีกดวงหนึ่งส่องจากข้างหลังเพื่อให้ได้ rim light ที่เส้นผม ซึ่งก็จะช่วยแยกแบบออกจากฉากหลังได้อย่างสวยงามเลย
나 왜 이렇게 끝난 건지 너를 기억하면
พอเริ่มค่ำๆนะครับ ตรงบันไดก็จะมีการเปิดไฟด้วย เราก็เลยกลับมาถ่ายกันอีกรอบหนึ่ง ลองมาดูซิว่ารูปจะออกมาเป็นยังไง
사랑할 수 없을 것 같아. 말은 해줘야 하는데
ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินแล้วนะครับ เราก็เลยขึ้นมาบนดาดฟ้าอีกครั้ง เพื่อเก็บภาพกับแสงสีทองแสงสุดท้ายของวัน ดูน้องเมย์สิครับ โดนแสงแล้วดูมีความสุขจริงๆเลย
어쩌다 너와
และร้าน แปดสิบสอง Concept Cafe นี้นะครับ ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่มาแล้วมีความสุขจริงๆ สายถ่ายรูปไม่ควรพลาดเลย
어쩌다
อ่าก็ถ่ายรูปกันเสร็จแล้วนะครับ วันนี้เนาะก็กับน้องเมย์นะครับ ช่างภาพคนเอ้ยไม่ใช่ช่างภาพอะไรนะช่างแต่งหน้าคนเดิมจ้านะครับ
ช่างแต่งหน้าค่ะ
กับร้าน แปดสิบสอง Concept นะครับ
วันนี้นะคะ ฝนไม่ตกนะคะ
ฝนไม่ตกจ้า เป็นครั้งแรกๆเนาะที่นัดน้องเมย์แล้วฝนไม่ตกแต่ว่าฟ้าไม่แน่นะครับ เริ่มครึมๆแล้วเนาะถ่ายเสร็จฝนอาจจะตกก็ได้นะครับ ก็สำหรับรูปทั้งหมดนะเดี๋ยวผมแชร์ไว้ให้ใน Facebook แฟนเพจของผมนะครับ ชื่อ CPix นะครับ ไป search หาได้ใน Facebook เนาะนะครับ แล้วก็วันนี้ขอบคุณน้องเมย์มากๆเลย
ขอบคุณค่ะ
น้องเมย์มีฝากผลงานอะไรที่ไหนไหมเอ่ย
ได้ค่ะ ฝากเพจนะคะ พิชชาเมคอัพนะคะ แล้วก็พิชชาสตูดิโอนะคะ
ใช่ มีทั้งสตูดิโอของตัวเองเนาะ
ใช่
เมคอัพของตัวเองนะครับ แล้วก็ใครสนใจจีบก็ติดต่อได้ เอ้ยไม่ใช่
อันนี้สำคัญมาก ลงลงเบอร์ไว้
เอ้ย
ใช่
ดอกจัน ดอกจัน
ใช่ ไปดูรายการด้วย
เฮ้ย รู้ไหมใครโสดนะ นะครับ อ่ะ แล้วก็สำหรับ YouTube ช่องนี้เนาะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเนาะ แล้วเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。もっともう戻れなくたって忘れないで。